ในการเดินทางจากประเทศไทยไปประเทศพม่าในสมัยก่อนนั้น เส้นทางที่เดินไปเป็นป่าเป็นเขาเป็นหุบห้วยต่างๆมากมาย และยังเต็มไปด้วยพยันตรายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าอสรพิษต่างๆ รวมไปถึงไข้ป่าที่พร้อมจะฉุดคร่าชีวิตผู้คนทุกผู้ทุกนามที่เดินทางไป ความตั้งใจของเหล่าพระธุดงค์กรรมฐานหลายรูปหลายองค์ที่อยากจะเดินจาริกไปแสวงหาความวิเวกในป่าเขา หรือเดินทางไปนมัสการองค์พระมหาเจดีย์ชเวดากองในแถบถิ่นของประเทศพม่านั้น ก็มีหลายรูปหลายองค์ที่มีความตั้งใจเช่นนี้ และเมื่อได้เดินทางไปแล้วก็ได้เอาชีวิตไปทิ้งในระหว่างทางเพราะภัยอันตรายต่างๆรอบด้าน และก็มีหลายท่านได้เดินทางไปถึงที่นั่น และกลับมาอย่างปลอดภัยและก็ได้นำเรื่องราวของการผจญภัย108,000 ประการในระหว่างทาง มาเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง หลวงพ่อจงพุทธสโรแห่งวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้ถือกำเนิดที่ตำบลหน้าไม้อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในต้นสมัยรัชกาลที่ 5 เมื่อปีพ.ศ. 2415 ในยุคไล่เลี่ยกันกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ในสมัยเด็กหลวงพ่อจงท่านมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมาตั้งแต่ยังเล็กไม่สดใสเหมือนเด็กในวัยเดียวกัน ร่างกายผอมโซไม่แข็งแรง หน้าตาซีดเซียวเสื่องซึมขาดความกระตือรือร้น เป็นคนขี้อายชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวไม่พูดจากับใครถามคำก็ตอบคำพูดน้อยไม่สุงสิงกับใคร และซ้ำร้ายไปกว่านั้นในวัยเด็กท่านมีอาการหูอื้อจนเกือบหนวกรับฟังเสียงต่างๆไม่ค่อยชัดเจน ในตาก็ฝ้าฟางแทบมองไม่เห็นอะไรเป็นที่น่าเวทนาต่อผู้พบเห็นเป็นยิ่งนัก แต่ท่านก็มีจิตใจใฝ่ไปหาทางธรรมตั้งแต่ยังเด็กชอบทำบุญตักบาตรในวันพระเป็นประจำ โดยท่านให้บิดามารดาหรือญาติพี่น้องพาไปที่วัดหน้าต่างในซึ่งอยู่ไม่ห่างจากบ้านมากนัก พออายุได้12 ปีบิดามารดาเห็นว่าท่านชอบวัดติดวัดจึงให้บวชเป็นสามเณรซะเลย ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์เมื่อท่านบวชเป็นสามเณรแล้วโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่รุมเร้าท่านมานานหลายปีโรคพยาธิที่ทำให้เกิดอาการผอมโซเสื่องซึมหูอื้อในตาฝ้าฟางก็ได้หายไปหมดสิ้นกลายเป็นคนที่มีสุขภาพดีแข็งแรง และท่านก็มีความสุขในเพศสมณะนั้นด้วยเหมือนดังนิมิตหมายที่ดีว่าท่านจะต้องอยู่ในผ้าเหลืองจนชีวิตจะหาไม่ เมื่ออายุครบบวชท่านก็ได้บวชเป็นพระภิกษุ ท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยและได้ฝึกฝนอักษรขอมจนมีความรู้ที่ปราดเปรื่องชำนาญ และท่านยังได้เรียนรู้วิทยาคมจากพระอาจารย์โพเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างใน และอาจารย์องค์ไหนที่ว่าเก่งๆท่านก็ไปฝากตัวเป็นศิษย์เพื่อร่ำเรียนวิชาอีกด้วยและต่อมาท่านก็ถูกขนานนามว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเจริญกรรมฐานประเภทอสุภปฏิกูลอีกด้วย ต่อมาที่วัดหน้าต่างนอกตำแหน่งเจ้าอาวาสว่างลง ชาวบ้านจึงได้มานิมนต์ท่านที่วัดหน้าต่างในให้ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดหน้าต่างนอกชาวบ้านก็ให้ความเคารพศรัทธาต่อท่านเป็นอย่างมาก ต่อมาตอนท่านอายุได้30 ปีเศษหลังจากที่ท่านได้เดินทางจาริกข้ามห้วยข้ามน้ำบุกป่าฝ่าดงไปนมัสการสถานที่สำคัญหลายแห่งมาแล้วเช่นรอยพระพุทธบาทและเจดีย์สำคัญต่างๆทุกแห่งในเมืองไทยมาแล้วหลวงพ่อจงท่านได้ยินข่าวเล่าลือว่ามีเจดีย์สูงใหญ่องค์สำคัญที่ประเทศพม่าคือมหาเจดีย์ชเวดากองท่านก็เกิดความกระตือรือร้นอยากจะไปนมัสการทันทีแต่เมื่อได้บอกให้ญาติพี่น้องเพื่อนพระภิกษุและพระสงฆ์ผู้ใหญ่ได้ทราบแล้วส่วนมากจะทักท้วงให้ล้มเลิกความตั้งใจเสียเพราะว่าหนทางที่จะเดินไปนั้นสุดแสนจะลำบากทุรกันดาร ต้องข้ามห้วยข้ามน้ำบุกป่าฝ่าดงใหญ่ที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าอย่างเสือช้างป่างูพิษรวมไปถึงไข้ป่าด้วยอีกอย่างการเดินทางไปในต่างถิ่นต่างที่ก็พูดคุยกันคนละภาษาฟังกันไม่รู้เรื่องด้วย ไม่ว่าใครจะชักแม่น้ำทั้งห้ากีดกันบอกเหตุผลต่างๆให้ท่านกลัวแล้ว หลวงพ่อจงท่านก็ไม่เถียงหรือแม้แต่จะหาเหตุผลใดๆมาโต้แย้งได้แต่เพียงหัวเราะหึๆเท่านั้นและทำหน้าเหมือนไม่เกรงกลัวหรือไม่แยแสต่อสิ่งที่น่ากลัวสยดสยองต่างๆ ที่แต่ละท่านละองค์จะยกมาเล่าให้ท่านฟังท่านได้แต่พูดสั้นๆห้วนๆตามนิสัยของท่านว่าไม่เป็นไรหรอกนะฉันก็ศรัทธาอยากจะไปจริงๆเมื่อทุกคนได้ฟังแล้วก็รู้ว่ายังไงก็คงทัดทานท่านไว้ไม่ได้ เมื่อท่านได้ตั้งปณิธานที่แน่วแน่ไม่ฟังเสียงคำทัดทานของใครแล้วท่านก็ตั้งจิตว่าจะไปนมัสการองค์มหาเจดีย์ชเวดากองไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตาม ในช่วงกลางปีพ.ศ. 2550 หลวงพ่อจงท่านก็เตรียมอัฐบริขารต่างๆเครื่องใช้ไม้สอยที่จำเป็นเช่นไม้ขีดไฟเทียนไขกระป๋องตักน้ำเล็กๆและยาแก้ปวดต่างๆเช่นยาแก้ปวดท้องยาบำรุงธาตุยาห้ามเลือดเป็นต้น จากนั้นท่านก็ได้แบกกลดสะพายบาตรมุ่งหน้าสู่ประเทศพม่า โดยเดินทางเพียงลำพังองค์เดียว ท่านเดินทางจากวัดหน้าต่างนอกอยุธยา มุ่งหน้าสู่วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี และที่วัดพระพุทธบาทได้มีพระภิกษุผู้มีจิตศรัทธาอยากจะไปนมัสการองค์พระมหาเจดีย์ชเวดากองกับท่านด้วย จึงได้ขอติดตามท่านไปด้วย2รูป จากนั้นท่านและหมู่คณะอีก2รูปก็เดินทางมุ่งหน้าไปจังหวัดลพบุรี เมื่อไปถึงแถวแถวเขตจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นทางออกสู่ดงพญาเย็นหรือดงพญาไฟ ก็ได้มีพระภิกษุที่มีปณิธานความตั้งใจจะเดินทางไปนมัสการองค์มหาเจดีย์ชเวดากองเหมือนกันกับท่าน ขอเดินทางไปกับท่านด้วยอีก2รูป ในคณะเดินทางของหลวงพ่อจงก็มีทั้งหมด5รูปที่มีปณิธานเหมือนกันกับท่าน ไม่ได้หวั่นเกรงภัยอันตรายที่รออยู่เบื้องหน้า ท่านและหมู่คณะเดินทางมาถึงดงพญาไฟ เล่ากันว่าดงพญาไฟแห่งนี้เป็นป่ารกชัด ยามร้อนก็ร้อนจัด ยามเย็นก็เย็นยะเยือก ชื้นแฉะ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นดงผีหา ดงพญาไฟแห่งนี้เป็นป่าดงที่กว้างใหญ่ไพศาล ครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้าง การเดินทางข้ามดงพญาไฟแห่งนี้มีระยะทางยาวเป็น100 กิโลเมตร และเส้นทางที่เดินไปนั้นก็ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่รกทึบ แทบมองไม่เห็นแสงแดด เต็มไปด้วยไม้เลื้อยและเถาวัลย์พัวพันกันเป็นพืช เสมือนกำแพงที่ขวางกั้นเส้นทาง ชั้นแล้วชั้นเล่าไม่มีที่สิ้นสุด และตามเส้นทางก็เต็มไปด้วยโขดเขา หินแหลม หุบเหวน้อยใหญ่ และเต็มไปด้วยสัตว์ร้ายต่างๆ ทั้งเสือ ช้างป่า งูพิษ สัตว์เลื้อยคลาน108 พันเก้าเต็มไปหมด ซึ่งหากเผลอเดินด้วยความไม่ระมัดระวัง ก็เท่ากับเอาชีวิตไปทิ้งเสียเปล่าๆ ถึงแม้จะรอดพ้นจากเขี้ยวเล็บของสัตว์ร้ายต่างๆได้ ก็ยังมีไข้ป่าที่รอฉุดคร่าชีวิตผู้คนเดินทางมานับไม่ถ้วนแล้ว ดังนั้นดงพญาไฟจึงขึ้นชื่อว่าเป็นดงผีหามหาปลัย ท่านและหมู่คณะเดินทางจากสระบุรีเข้าสู่ดงพญาไฟต้องใช้เวลานานถึง4วันจึงจะผ่านพ้นดงใหญ่ไปได้ เพราะเส้นทางที่เดินไปนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆนานา บางแห่งก็เป็นดงหนาและเถาวัลย์รกทึบ บางแห่งก็ต้องเดินข้ามห้วยข้ามน้ำไป และบางแห่งก็เป็นหุบเหว เป็นเส้นทางที่ยากลำบากทุรกันดารเป็นอย่างมาก เส้นทางที่เดินไปนั้นก็จะดูไม่ออกว่าเป็นเส้นทางคนเดินหรือไม่ เพราะทางบางช่วงก็เป็นทางเกวียนและเป็นริมน้ำ ซึ่งก็มีทั้งรอยเท้าเสือ รอยเท้าช้าง รอยเท้าหมี มีแต่รอยใหญ่ๆโตๆ เมื่อมองดูแล้วก็น่าหวาดหวั่นอยู่ไม่น้อย แต่พระธุดงค์ทั้ง5รูปท่านก็ไม่ได้เกรงกลัวแต่อย่างใด ด้วยสภาพเส้นทางที่รกทึบเช่นนี้ หลวงพ่อจงและหมู่คณะบางทีก็เดินทางหลงอยู่บ่อยๆ บางวันต้องหาเส้นทางเดินใหม่เพื่อหาเส้นทางที่ชาวบ้านใช้ในการเดินทาง เดินวนหาอยู่อย่างนั้นถึง 4-5 รอบก็มี และบางวันเดินเดินไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นเวลาไหนแล้ว ก็เป็นอันว่าไม่ได้หยุดฉันอาหาร เพราะเลยเวลาเพลไปแล้ว และสภาพป่าที่รกทึบเช่นนี้ บางทีก็ไม่มีอาหารฉัน ต้องอาศัยฉันผลหมากรากไม้ที่พอฉันได้แก้หิวไปก่อนเพื่อประทังชีวิต พอถึงวันที่4ในตอนสายๆ ขณะที่พวกท่านอยู่ที่กลางดงพญาไฟ ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งผู้ร่วมเดินทาง ได้เกิดอาพาธขึ้นเป็นไข้อย่างรุนแรง แม้พวกท่านจะช่วยกันรักษาพยาบาลด้วยยาที่ติดไปด้วย รักษายังไงก็ไม่ดีขึ้น อาการกลับรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้หลวงพ่อจงและหมู่คณะต้องผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าดูอาการ เพราะจะทิ้งกันไว้เดียวดายอยู่กลางป่าก็ไม่ได้ ในที่สุดพวกท่านต้องเสียเวลาอยู่ในป่า ทำให้การเดินทางออกจากป่าดงพญาไฟล่าช้าออกไปอีก พวกท่านได้เลือกเอาสถานที่แห่งหนึ่งเป็นที่ราบสูงกว่าบริเวณอื่น อยู่ริมเหว ใช้เป็นที่พำนักและรักษาอาการอาพาธของพระรูปนั้น พอถึงตอนสายๆของวันรุ่งขึ้น พระภิกษุรูปนั้นก็ทนพิษไข้ไม่ไหว จึงได้มรณภาพไป หลวงพ่อจงและหมู่คณะต้องช่วยกันฝังพระรูปนั้นตามมีตามเกิด หลังจากนั้นหลวงพ่อจงและหมู่คณะก็เหลือเพียง4รูป พวกท่านจึงได้เดินทางต่อไป ในบ่ายของวันนั้นเอง พวกท่านจึงได้ผ่านพ้นดงพญาไฟไปได้ ต่อจากนั้นพวกท่านเดินผ่านเขตจังหวัดลพบุรีเข้าสู่เขตจังหวัดนครสวรรค์ เมื่อมาถึงนครสวรรค์ก็ได้มีพระรูปหนึ่งขอร่วมเดินทางไปด้วย และคณะของหลวงพ่อจงจึงมีทั้งหมด5รูปดังเดิม จากนั้นพวกท่านก็เดินทางมุ่งหน้าสู่เขตจังหวัดพิษณุโลก เส้นทางจากนครสวรรค์ไปพิษณุโลกที่พวกท่านเดินไปนั้นเป็นที่ราบป่าโปร่งไม่ได้รกทึบเหมือนดงพญาไฟ แต่ด้วยสภาพภูมิประเทศที่ราบลุ่ม และบางแห่งก็มีน้ำท่วมขังเจิงนอง เป็นบริเวณกว้าง แถวแถวบึงบรเพชรบางพื้นที่น้ำก็ท่วมขังอยู่นานหลายเดือน ตามเส้นทางเป็นป่าริมน้ำก็จะมีจระเข้อาศัยอยู่เต็มไปหมด และก็ยังมีงูเห่างูจงอางชุกชุมมากด้วย บางทีพวกมันก็เลื้อยเพ่นพ่านผ่านหน้าพวกท่านไป ทำให้พวกท่านเห็นตลอดระยะทางเดิน เมื่อมันได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดิน ถึงแม้พวกท่านจะเดินกันอย่างแผ่วเบาแบบระมัดระวังก็ตาม แต่สัญชาตญาณระวังภัยและมีนิสัยดุร้ายตามธรรมชาติของมัน มันต่างก็ชูคอแผ่แม่เบี้ยทำท่าจะคุกคามพระธุดงค์ทั้ง5รูปอย่างน่าสะพรึงกลัว แม้จะมีการระมัดระวังกันเป็นอย่างดีแล้ว ทันใดนั้นก็มีเจ้างูจงอางตัวหนึ่ง มันได้เลื้อยปราดมาอย่างรวดเร็ว เข้ามาฉกกัดพระรูปหนึ่งที่มาจากสระบุรีจนได้ งูจงอางได้ขึ้นชื่อว่าเป็นงูที่ดุและมีพิษที่ร้ายแรงมาก เมื่อฉกกัดพระรูปนั้นได้ไม่นานนัก พิษร้ายก็กำเริบขึ้นจนท่านทนพิษไม่ได้ พระรูปนั้นก็ต้องมรณภาพไป อย่างน่าสลดสังเวชต่อคณะผู้ร่วมเดินทาง ทำให้คณะเดินทางของหลวงพ่อจงเหลือเพียง4รูป หลวงพ่อจงและคณะได้จัดการฝังศพพระรูปนั้นอย่างตามมีตามได้ แล้วพวกท่านก็เดินทางต่อไป เมื่อเดินทางพ้นเขตจังหวัดนครสวรรค์ถึงจังหวัดพิจิตรที่วัดตะพานหินก็ได้มีพระภิกษุรูปหนึ่งขอร่วมเดินทางไปด้วย ทำให้คณะเดินทางจากพิจิตรมุ่งหน้าสู่พิษณุโลกมีจำนวน5รูปดังเดิม แต่ในระหว่างทางจากพิจิตรที่จะเข้าสู่พิษณุโลกนั้น ในระหว่างทางได้มีลำธารแห่งหนึ่ง พวกท่านจำเป็นต้องเดินข้ามลำธารนั้นไป และที่บริเวณนั้นเป็นพงรกด้วยหญ้าและพุ่มไม้ ในระหว่างที่พวกท่านกำลังจะเดินข้ามลำธารอยู่นั้น ก็ได้มีจระเข้ตัวหนึ่งได้ออกมาจากที่ดักซุ่ม และมาคาบเอาพระรูปหนึ่งที่มาจากลพบุรีไปต่อหน้าต่อตาของคณะเดินทางของหลวงพ่อจง ท่านต้องมรณภาพไปอีกหนึ่งรูป มันกัดกินพระรูปนั้น และได้ทิ้งซากศพไว้เพียงครึ่งเดียว เป็นภาพที่น่าสยดสยองต่อคณะเดินทางเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อจงและคณะต้องจัดการฝังศพที่เหลือเพียงครึ่งเดียวของพระรูปนั้น แล้วก็เดินทางต่อไป ซึ่งในคณะเดินทางก็เหลือเพียง4รูปเท่านั้น หลวงพ่อจงกับพระภิกษุอีก3รูปก็เดินทางมุ่งหน้าเข้าสู่เขตจังหวัดพิษณุโลกต่อไป และมุ่งหน้าไปทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เดินบุกป่าฝ่าดงไปตามป่าเขา ในเส้นทางที่ทุรกันดารยากลำบาก ท่านและหมู่คณะเดินเลยไปจนถึงจังหวัดเชียงราย และไปต่อที่แม่ฮ่องสอน ระหว่างทางในเขตแม่ฮ่องสอน ท่านเดินทางไปถึงหุบเขาแห่งหนึ่ง บริเวณนั้นเป็นเพิงผาสูงชัน ท่านได้เลือกเอาสถานที่แห่งนี้เป็นที่พักปักกลด ในขณะที่ท่านกำลังจะกางกลดออกนั้น ทันใดนั้นก็มีงูจงอางตัวขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง มันได้พุ่งปราดเข้ามาใกล้ท่าน ห่างกันเพียง 4-5 วาเท่านั้น มันจ้องมองมายังท่าน และท่านก็จ้องมองไปที่เจ้างูจงอางตัวนั้น ท่านรู้สึกระทึกใจเหมือนกันว่ามันคงจะพุ่งเข้ามาจู่โจมท่านเป็นแน่ แต่ถ้าโดนมันฉกกัดเข้าก็คงจะเป็นเพราะกรรมเก่าที่เคยกระทำต่อกันมา ถ้าเคยเป็นคู่เวรคู่กรรมกันมาก่อน ก็ยากที่จะหลีกหนีให้พ้นไปได้ เจ้างูจงอางตัวนั้นใหญ่และยาวมาก ยาวสัก2 เมตรเห็นจะได้ มันชูคอขึ้นทำท่าเอียงคอไปมา จ้องมองมาอย่างท่าน ดูแล้วน่าสะพรึงกลัวอยู่ไม่น้อย บริเวณนั้นอยู่ข้างธารน้ำมีกองไม้เล็กๆวางอยู่ ขวางกั้นระหว่างท่านกับงูจงอางตัวนั้น และอยู่ห่างกันเพียง 4-5 วาเท่านั้น ท่านเพ่งมองมันด้วยอาการสงบ ในใจก็นึกภาวนาว่า เจ้างูเอ๋ย หากเราไม่มีเวรกรรมเก่าที่ต้องชดใช้กัน ก็อย่ามาสร้างกรรมใหม่ต่อกันเลย ขอจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เจ้าจงไปตามทางของเจ้าเถิดนะ ในขณะที่หลวงพ่อจงท่านกำลังแผ่กระแสเมตตาจิตอยู่นั้น เจ้างูจงอางตัวนั้นมันได้พุ่งปราดข้ามกองไม้นั้นมา ตรงเข้ามาหาท่านอย่างรวดเร็ว หมายจะจู่โจมฉกกัด แต่ทันใดนั้นมันก็ชะงักพรืดเหมือนถูกเบรกไว้อย่างแรงและกระทันหัน มันบิดตัวอย่างรุนแรงพลิกคว่ำจากกองไม้กองเล็กๆนั้น ที่สะดือของมันถูกตะขาบตัวใหญ่กัดติดอยู่ ตะขาบตัวนั้นตัวใหญ่มาก ยาวสัก2 คืบเห็นจะได้ ขนาดลำตัวสัก2 นิ้วเศษ สีเขียวแก่จนเกือบดำ เจ้างูจงอางตัวนั้นบิดตัวอย่างแรงสะบัดตะขาบจนหลุดกระเด็นออกไป ก็ปรากฏว่าที่สะดือของมันขาดจนมีน้ำเขียวๆจางๆไหลออกมา เมื่องูสะบัดตะขาบออกไปแล้ว มันก็นอนหงายท้องอยู่ข้างๆกองไม้นั้น และไม่นานมันก็สิ้นใจตาย ก็เป็นอันว่าหลวงพ่อจงท่านได้รอดพ้นจากเจ้างูจงอางตัวนั้นอย่างหวุดหวิด เป็นที่น่าอัศจรรย์เพราะเจ้าตะขาบยักษ์ตัวนั้นโดยแท้ ส่วนเจ้าตะขาบฮีโร่มันก็คลานงุ่มง่ามมุ่งหน้าเข้าสู่ราวป่าที่อยู่ข้างหน้า เมื่อท่านพักค้างแรมในที่แห่งนั้นแล้ว พอรุ่งเช้าท่านก็ออกเดินทางต่อไป เส้นทางนั้นต้องผ่านป่าเขาหุบเหวต่างๆ ข้ามห้วยข้ามน้ำอย่างทุลักทุเล จนในที่สุดท่านก็ผ่านพ้นเขตประเทศไทย เข้าสู่ป่าในเขตของประเทศพม่า มุ่งหน้าไปนมัสการองค์พระมหาเจดีย์ชเวดากอง ป่าเขาในเขตประเทศพม่านั้นเป็นป่าดงดิบ กว้างใหญ่ไพศาล กินพื้นที่บริเวณกว้าง ผู้ที่จะเดินทางผ่านดงหนาป่าใหญ่แห่งนี้ไปได้นั้น ต้องใช้ความมุมานะบากบั่นอดทนเป็นอย่างมาก เพราะในสองข้างทางนั้นเต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆรอบด้าน ทั้งจากสัตว์ป่าดุร้าย เสือ งู สัตว์มีพิษต่างๆมากมาย และก็ยังมีไข้ป่าที่ชุกชุมมาก รวมไปถึงความอดอยากหิวโหยในระหว่างทางด้วย พระภิกษุผู้ร่วมเดินทางไปพร้อมกับท่านนั้น ต่างค่อยๆมรณภาพไปทีละรูปทีละรูป ด้วยโรคไข้ป่าบ้าง อดอาหารบ้าง เป็นโรคท้องร่วงอย่างรุนแรงบ้าง ท้ายที่สุดก็เหลือเพียงหลวงพ่อจงเพียงรูปเดียวเท่านั้นที่เดินทางไปถึงประเทศพม่า และได้เข้านมัสการพระมหาเจดีย์ชเวดากอง ในเมืองย่างกุ้งของประเทศพม่าอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ หลวงพ่อจงท่านยอมรับว่า แรกๆเมื่อเห็นภิกษุผู้ร่วมเดินทางมีอันต้องมาตายจากไปทีละรูปสองรูปทำให้ท่านรู้สึกใจคอหดหู่และสลดสังเวชเป็นอย่างมาก แต่เมื่อได้พิจารณาทบทวนดูแล้วก็คิดได้ว่าสรรพสัตว์ทั้งปวงไม่ว่าจะคนหรือสัตว์ยากดีมีจนทุกคนก็มีความตายนี่แหละที่เป็นความเที่ยงแท้แน่นอนที่สรรพสัตว์ทั้งปวงจะต้องประสบพบเจอเหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้น จะตายช้าหรือเร็วก็เท่านั้น เมื่อท่านปลงตกคิดได้เช่นนี้แล้วจิตก็ไม่หวั่นไหวหรือหวาดหวั่นต่อความตายไม่ว่าความตายจะเข้ามาในรูปแบบใดก็ไม่กลัวจะสัตว์ร้ายหรือไข้ป่าก็ตามก็ไม่กลัว ท่านเล่าว่าที่ประเทศพม่าแม้จะพูดจากันไม่รู้เรื่องในตอนแรกๆ แต่เมื่ออยู่กันไปใช้ภาษาบุ้ยใบ้ก็ทำให้หลวงพ่อจงรู้เรื่องพอสื่อสารกันได้บ้างและได้รับความสะดวกในการเป็นอยู่ในประเทศพม่าท่านจึงพำนักอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายเดือนหลังจากนั้นท่านจึงเดินทางกลับเข้าสู่ประเทศไทย ในตอนขากลับหลวงพ่อจงท่านต้องเดินทางกลับเพียงรูปเดียวอย่างโดดเดี่ยวแต่ท่านก็มีจิตใจกล้าหาญไม่หวาดหวั่นต่อเพศภัยอันใดเมื่อท่านเดินทางมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรก็เป็นเวลาใกล้เข้าพรรษาท่านจึงได้พักจำพรรษาที่กำแพงเพชรหลังจากออกพรรษาแล้วท่านจึงได้เดินทางกลับวัดหน้าต่างนอกที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งขาไปและขากลับหลวงพ่อจงท่านได้รับความปลอดภัยอย่างอัศจรรย์ ส่วนพระภิกษุผู้ร่วมเดินทาง7รูปก็ถึงแก่มรณภาพไปทั้งสิ้น หลวงพ่อจงเคยพูดว่าท่านเองนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะเหตุอันใดท่านจึงไม่พบกับเหตุร้ายแม้แต่เจ็บปวดเล็กๆน้อยๆก็ไม่มีนอกจากในระหว่างทางนั้นได้เคยไปเหยียบกับก้อนหินทำให้ลื่นทำให้เท้าแพลง2หนเท่านั้นนอกนั้นก็ไม่พบเหตุร้ายอะไรเลย ในการเดินทางกลับท่านไม่เคยหวาดเกรงต่อภัยธรรมชาติที่อันตรายไม่เคยหวาดเกรงต่อเส้นทางที่ยากลำบากทุรกันดาร ถึงแม้ว่าการเดินทางจะโดดเดี่ยวและเต็มไปด้วยภัยอันตรายต่างๆรอบด้านจากสัตว์ป่าจากไข้ป่าก็ตาม ในระหว่างทางเคยมีฟ้าผ่าลงมาถึง2 ครั้งทำให้กิ่งของต้นยางขนาดใหญ่ถูกไฟไหม้จนดำและได้หักหลุดลงมาในบริเวณที่พวกท่านพักอยู่นั้นแต่ก็ไม่มีพระรูปใดได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นั้น แต่ก็ได้มรณภาพไปด้วยสัตว์ร้ายขบกัดและไข้ป่า หลวงพ่อจงท่านเป็นบุคคลที่มีจิตแกล้วกล้าสามารถทำรงตนจนมีสมาธิศีลบริสุทธิ์ไม่หวั่นไหวต่อเพศภัยอันใดทั้งในที่มืดและที่สว่าง หลังจากท่านสามารถเดินทางโดดเดี่ยวกลับมาจากประเทศพม่าสู่แผ่นดินไทยตามลำพังแล้ว ท่านก็ยิ่งทวีความเชื่อมั่นในการบำเพ็ญบารมีทางด้านสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน และอิทธิบารมี พุทธาคมต่างๆ ท่านมีฌานสมาบัติแก่กล้าทั้งทางกสิณและสมาธิ ท่านสามารถหลับนอนตื่นตอนไหนก็ได้ตามใจนึก ต่อมาภายหลังหลวงพ่อจงได้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงอภิญญา ความเป็นผู้รู้ในธรรมและปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ไม่เคยเบื่อหน่ายท้อถอย เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของศิษย์ผู้ใกล้ชิดของท่านเป็นอย่างดี เรื่องราวการเดินธุดงค์ไปประเทศพม่าของหลวงพ่อจง พุทธสโรก็มีเพียงเท่านี้ ขอสวัสดีทุกท่านครับ